ฝึกท้องและแกนกลางกับแอดมินหญิงนะครับ ก็ถ้าผมลบคลิปไปก็แสดงว่า Facebook มันสั่งให้ลบนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็คือท่าแรกก็คือ standing ab wheel นะครับ ยืนกลิ้งนะครับstanding ขำกลิ้งลิงกมายืนกลิ้งนะครับ ก็คือผมบอกแอดมินนะครับว่าเมื่อเราก็คือตอนนี้แอดมินพื้นฐาน basic เขาแน่นแล้วนะครับ compound exercise ดึงข้อ dip squat พวกนี้เขาแน่นแล้วนะครับถ่วงน้ำหนักได้แล้วซึ่งผมก็บอกว่าการจัดโปรแกรมก็คือ ให้เราทดสอบเองได้เลยผมแค่เป็น guideline ว่าจะฝึกท่านี้ท่านี้ท่านี้อ่ะมันก็อยู่ที่เป้าหมายของแอดมินและอยู่ไลฟ์สไตล์เวลาแต่ถ้าก็คืออยากจะปลดล็อกท่านู้นท่านี้นะครับ ผมจะเป็น guideline ให้ว่าจะต้องเรียงท่าฝึกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ก็คือ เป็นแค่คำแนะนำซึ่งตอนนี้ก็คือถ้าคนที่พื้นฐานแน่นแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งท่านี้ก็คือ RA toe to bar นะครับ toe to bar ก็คือการทำ ก็คือให้เท้านะครับถึงกับบาร์ด้านบนนะครับ ก็คือแนวทางผมนะ แขนตรงขาตรงนะครับไม่งอทั้งแขนไม่งอทั้งขา คือบางคนก็สงสัยว่าเอาทำไมคนอื่นขาตรงขางอขางอขาตรงทำไมงอทั้งขางอทั้งแขนผมบอกว่าไม่ผิดมันอยู่ที่เป้าหมายเขาและแนวทางเขานะครับในแนวทางผม ขาต้องตรงแขนต้องตรงนะครับ พอถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็นท่า L sit หรือว่า leg raise นะครับแต่ในเวอร์ชันที่ก็คือยกเท้าให้ถึงบ่าท่านี้ท่าต่อไปก็คือท่านี้ก็คือ leg raise นะครับขาตรงแนวทางผมเห็นไหม แนวทางผมจะให้ฝึกขาตรงนะครับ จะให้ฝึกขาตรงนะครับ ก็แนวทางผมก็ฝึกให้หมดแรงหมดแรงจริงๆต้องเค้นให้หมดจริงๆนะครับแล้วก็พักแค่ไม่เกิน1นาทีแล้วก็ใส่ไม่เกิน1นาทีแล้วก็ใส่จำนวนเซตมันอยู่ที่ความแข็งแรงและเป้าหมายของคุณนะครับคุณจะฝึก4เซต5เซตก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปเดี๋ยวดูกันนะครับว่าท่าอะไรนะครับ ท่าต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือบรรยายกันสดๆนะ <laughs> ไม่มี ก็คือ ท่าอะไรนะ อ๋อ knee raise นะครับแทงเข่าให้ถึงอกนะครับ แทงเข่าให้ถึงอกนะครับ ก็ มีน้องนะครับที่ train กับผมถามว่าแอดมินเขาฝึก มาท่าอะไรเขาบอกว่ากล้ามเนื้อขาเขาทนทานแข็งแรงเขาสามารถแทงเข่าถึงอกได้ต่อให้แอดมินเขาจะฝึกกัน5เซต10เซตไอ้10ท่า5ท่า8ท่าเพราะว่าเขามีความยืดหยุ่น ของกล้ามเนื้อขานะครับมันไม่ใช่ว่าจะขาจะแข็งแรงอย่างเดียวท่าบางท่านะครับมันอาศัยความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อด้วยคุณจะต้องเข้าใจถึงจุดนี้นะครับ ท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปท่าอะไรอ๋อนี่ก็คือน่าจะเป็น HIIT Six Pack นะครับ ซึ่งผมก็จะฝึกกันทั้งหมดในทางผม 4 ท่านะครับ ติดต่อกันนะครับ ก็ท่าแรกก็คือ Side to Side Plank นะครับ ซ้ายขวาก็คือนับเป็น 1 เมื่อครบ 10 ครั้งซ้ายขวานับเป็น 1 ปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนเป็นท่าอื่นทันทีนะครับ เราจะไม่มีการพักนะครับเขาบางคนเขาจะเรียกว่า Giant Set นะครับ 10 10 10 4 ท่าก็ 40 ถ้าไหวก็ไม่ต้องพักเริ่มนับ 1 ท่าใหม่นะครับ 10 10 10 ท่าละ 10 ครั้งนะครับ คือสามารถดีไซน์โปรแกรมให้ตัวเองได้ คุณจะเอาท่าอะไรมารวมก็ได้นะครับ การฝึกก็คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ การ cardio การฝึกความทนทานตามเป้าหมายตอบโจทย์นะครับ ท่าที่2 plank in and out บวก close and open นะครับ แทงเข่าเข้าแล้วก็ชักเข่าออกแล้วก็เปิดเข่าเปิดปิดนะครับ เข้าออกเปิดปิดนะครับก็ 10 ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็เราจะฝึกกัน 5 ท่าก็ได้ไม่เกี่ยว นี่ผมทำให้เป็นแค่เป็น guideline ว่า 4 ท่านะ ผมเคยฝึกทั้งหมด รู้สึกว่า 8 ท่านะครับ ติดต่อกันท่าละ 10 ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ท่าต่อไปก็คือน่าจะเป็นท่า plank Spiderman นะครับเป้าหมายเราจะให้อยู่นะครับ หัวเข่าถึงข้อศอกนะครับ นี่หัวเข่าถึงข้อศอกนะครับ ซ้ายขวาก็นับเป็น 1ก็ฝึกกัน 10 ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็4ท่าคุณคือลองฝึกดีไซน์โปรแกรมให้ตัวเองเอาท่านู้นมาใส่ท่านี้ คือในลักษณะที่การฝึกแบบรูปแบบของ HIIT Circuit Training นะครับ มันจะทำให้เราสนุกกับการออกกำลังกายนะครับมันไม่มีถูกไม่ผิดนะครับ การฝึก HIIT นะครับท่าสุดท้ายก็คือ Mountain Climber นะครับซ้ายขวาก็นับเป็น 1 นะครับ เมื่อครบ 10 ครั้งปุ๊บถ้าไหวผมบอกแอดมินถ้าไหวไม่ต้องพักนะครับ เริ่มท่าใหม่เลยเป็น Side to Side Plank ท่าที่ 1 เลยนะครับถ้าไหวก็คือเริ่มท่าใหม่เลย ถ้าไม่ไหวก็ให้พักนะครับ ฝึกกันค่อนข้างโหดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแอดมินเขา cardio กับอะไร อีกคลิปนึงครับรอชมนะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่าแอดมินหญิงนะครับเขาก็เป็นคนอ้วนมาก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนปูพื้นฐานนะครับ พื้นฐาน compound exercise นะครับ สามารถปลดล็อกท่าดึงข้อถ่วงน้ำหนักนะ ทุกวันนี้ dip ถ่วงน้ำหนักได้นะครับ squat jump ฝึกในรูปแบบของ HIIT ได้นะครับก็คือผมก็บอกว่าก็คือถ้าจะไปโพสที่ไหนนะ พยายามเอารูปที่ตัวเองอ้วนนะครับ โพสต์ลงไปด้วยนะครับ ให้เขาเห็นเพราะว่าบางคนเขาเห็นตอนนี้เราไม่ได้ lean สุดๆเขาจะดูถูกบูลลี่นะแต่ถ้าเขาเห็นในตอนที่เราอ้วนขึ้นมาอ๋อก็บอกเอ้ยสุดยอดนะเก่งนะมันก็จะเปลี่ยนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดู cardio ของแอดมินหญิงกันนะครับ ในรูปแบบ HIIT ที่บ้านนะครับ